ปังทุกคนอยากเดามึง กูเห็นทุกคนเห็นเจนซี่
ว่าอยู่นี่หึงเมียอยู่บ่หึงเมียบ่
เออ
สวัสดีค่ะลุกขึ้นลุกขึ้น
มาโพดแต่น้องบัดนี้ศิลปินนาไหม เยี่ยมลูกลูก
เอามาแม่แม่มาเต้นน้ำใจแบบนี้
เมียก่อน
ฉลองครบรอบสิบปีเขาต้องมาเต้นน้ำกันแล้ว อ่ะจวดค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ แค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร อ่านกินฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิดจ้องมองมาสายตาคอยสะกิดรู้นะว่าคุณคิดคิดอะไรกับฉัน เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ชายเจ้าชู้ มองมองดูไม่เคยเห็นหรือไงแฟชั่นเปิดนิดปิดหน่อยจ้องตาเป็นมัน มองมองกันตั้งแต่บันท้ายถึงสวงอก
ไปหาลองเพลงมาจะถึงนอกที่ลองเพลงเป็นแค่นอก
แอบวันมาแอบวันอยู่ในใน หรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอันอินจนลงไม่ตกอยากโกหกตัวเองเลยสายตา มองมาจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงเอ้ยกลืนน้ำลายเลยนะพี่ชายเมื่อมองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านคุณ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นบอเศร้าขายของได้ประเดี๋ยวถือว่าเป็นนักร้อง ว่าแอบฝันอยู่ในใน หรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอ่านกินจนลงไม่ตกอยากโกหกตัวเองเลยสายตา มองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงเอ้ยกระนับลายเลยนะพี่ชายอย่ามองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านคุณโอ้ยเสียงกูแม่ ใจสิขาด
เอ้ยเจ้าภาพลองได้กันเหรอเจ้าภาพลองโลด
อีหลี อีหลีใจสิขาดอีหลีเนี่ย
ใส่ละเอวน่ะแดนเซอร์เอาแมวแดนเซอร์เอาแมว เฮ็ดเอาเลยเฮ็ดเอาเลย
สู้มา สู้มา สู้
ป้ามาคือผีเข่าแต่ท่าเต้นกระได ใหญ่ข่อยแม่
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยเฮ้ย หรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอันอินจนต้องไม่ตกอย่าโกหกตัวเองเลยสายตา มองเมืองนิ่งจน
จัดการมาเลย
ไม่ มันเป็นแค่การแสดง
มึงเฮ็ดอีหยัง มึงเห็นกูเกลียดอีหลีฮะ ตังทุกคนอยากเดามึง
ไอ
อันอันเบ้ากันดีๆเด้ออย่าตีอย่าขากันเด้อเป็นผัวเมีย
มันมัน
กูว่าแล้วตัวมันจะผิดกัน
มันเป็นการแสดง อีเสือการแสดงเด้
อ้าวอีหลีบ่ อ้าวกูคิดว่าผู้บ่อยากเดามึง กูเห็นทุกคนเห็นเจนซี่
ว่าอยู่นี่หึงเมียอยู่บ่หึงเมียบ่
ครับ
หึงหรือบ่หึงเมียนี่
อย่าง
หึง
หึงเมียไหม
หึงบ่
เออ
กับสีกูซื้อมือยังสิมีการหึงกูอีกอยู่เนาะ
โอ้ยหาวทุกคนสิฮู้
ให้เมียเด้าใส่เด็กน้อยหน่อยเมียนานๆทีปีละหนึ่งหน
อีหลี
ได้บ่
ได้
เอาจังเสียมาเลี้ยงหน้ากระดานแดนเซอร์
เออ
ค่อยขอให้แล้วค่อยขอให้แล้ว
ขอบใจเด้อล่ะเด้อ
อาจารย์ขอดนตรีเซ็กซี่แบบฝรั่งเศสนะอาจารย์นะ เจ้าให้เด้าพี่เป็นบอ ห้ามด่าเมียเด้อ
ห้ามด่าเด้ อย่าด่าเด้
เดี๋ยวข่อยจับไปให้
สัญญากันก่อน
สัญญากับมึง
สัญญา
เออ
โอเคเด้อห้ามด่า
เอาอาจารย์เซ็กซี่แบบฝรั่งเศส เร็วขึ้นอีกเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้อีกเร็วกว่านี้อีกเร็วกว่านี้
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว อย่าเฮ็ด
เดี๋ยว
พอแล้วพอแล้วอีห่า เป็นยังมึงบ่เห็น
สูภาพมาแย่เราเห็นอย่างเราสูเมื่อกี้เนี่ยก็ได้ กลัวมันกลเห็ด
อีหยังก็ไอ้
กลัวมันออกกำลังกาย
มึงบ่เห็นเจนซี่กับกู อีหลี
โอ๊ย
มึงไปเห็นจังซีกับกูไปว่ายัง
อย่าหัวเขาขางไผเอี้ยมึง
ข่อยอยู่หมองกลาง
พี่ไอ้มึง
ข่อยอยู่หมองกลางเนี่ย เมียไปเห็นจังซีน้ำบ่
บ่
เมียเห็นจังได
เดาเฮเดาเฮงขวาเลย
เมียง่ามมามือนี่เมียสวยไหม
สวย
เท่าบ่
บ่
โอเค เอาจังสี่เอาลงไปทักทายพี่น้องสักขนาด เอาลงไปทักทายพี่น้องข้างล่างก่อนใหญ่กับไอ
สวัสดีค่ะผู้ใดมีพวงมาลัยเอามาแขวนให้ค่ะ นี่ของแท้ยุพี่
สวัสดีครับ ป้า ให้ไอ
ไอ้โกงลงไปเอาเจ้าอ่ะเออ แม่ยังกันในถุงกันนะ
ขอบคุณค่ะป้าด
จับเอื่อยเนี่ยแล้วสิหัวสักลองหัน
หัวสักกิลีเด้ ปาด ได้แบ่งเขียว
ขอบคุณครับ
เออ
อันนี้เขาเอิ้นว่าองค์พญานาค
เออ มาแล้วมาแล้วอีแม่จะพามาแล้วเอ้ยพูนะพูนะพูนะ
ขอบคุณค่ะ ไหน ไหนแม่
ก้มลงก้มลง
หลบทางให้แม่หน่อย โอ้ยแม่จะ
ก้มลงก้มลง
หนีเขาไม่ได้ให้มึง หนี you have to หนีก่อนเด้ you have to move ไปพุ่น
ปาด
ปาด ได้มาเป็นก้อนขอบคุณค่ะ
บอบอบอ ให้กู
เอาเอาเอา
ลูกไห้แล้วลงมาพอแล้ว ลูกไห้พอแล้วลงมา
เจเด
บักเขียบ <laughs> ลูกฝรั่งน้อยให้ละบ้านี่เอาเอาขึ้นมา โอ้ยเนาะสิได้เป็นนักร้องก็ไม่ได้เป็นลูกกันสิ้นซ้ำบัดนี้
บอสครับขออนุญาตได้ไหมครับผม
ครับผม
ตามหาคนครับผม
ตามหาใครฮะ
ผู้ช่วยปุระนะครับผู้ช่วยปุระโซเฟอร์นะครับผมเนื่องจากว่าผู้ที่มาด้วยตอนนี้เขารออยู่รถแล้วนะครับผู้ช่วยปุระกับรถด่วนเลยนะครับขอบคุณครับ
ผู้ช่วยปุระ มาน้ำกันคือประกาศน้ำกันยิงหำได้นี่ โอ้
เจสสิก้า
เอาไปบายก่อนบายบายก่อนบายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เคียบ
โอ้ยลูกยังมาคือพร้อมแต่นอ
เอ๊ะปากกาดีแม่
โอ้คือแม่คือแม่คือแม่
เออ
คือแม่อยู่
เอาว้าวว้าว
เห็นบ่มึงเดากับผู้เบาลูกของหายอีห่า เป็นบ้ามาก
ความผิดของกูว่าสันเถอะ
มึงเห็ดมิดดีลูกบ่มัก
มันคือการแสด
โอ้ลูกหายย้อนเดากับผู้เบาติเมื่อกี้นี่
ง
โอ้
เอาหาพ่อละบ้านี้
ลูกกู
โอ้ตาย โอ้ยกูมาเบียร์สองผมเมียคุณนี่เถอะเนาะขอเสียงประมือให้กับนางบีไอสติ๊กหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ลองเสียลองกับสิบิอยู่หน้าห้านได้ป่ะนี่แม่นบ่
เจเดนแมนเจเดนครับ
เจเดียนลูก
ไปเอาของขวัญก่อนลูก
ไปเร็วเร็วเร็ว
ป้า
ไปเร็วๆแมน
อีหลีบ่
คอยว่าเจ้าเป็นนักร้องบ่ได้ดอกผัวเจ้าขี่หึงปานีเอ้ย
อีหลีแมน
เจ้าเป็นนักร้องบ่ได้ดอกผัวเจ้าบางที่หลับภาษาเราจะสึกกับให้วัฒนา
ตอนแรกเพิ่นสิมาสมัครคนว้อยบัดนี้กูสิได้สลับตำแหน่งกับมัน
ขอบคุณครับ
เออเอา
ขอบคุณครับ
ไอ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาในงานในวันนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนที่มาในงานมือนี้นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะมุเจ้าค่ะ ขอบคุณแล้วก็ขอฝาก
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
สินค้าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นางบีไอสติ๊กพร้อมเด้อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณกาแฟไอ้ ไอ้ขอฝากกาแฟนั่งบีกาแฟผู้ใหญ่บ้านพี่น้ำเนี่ย
แมนบอกบอกฝากฝากของไผ่ก็
ทั้งกาแฟนั่งบีทั้งกาแฟนาริตานาลา สูตรเดียวกันนาลาออกมาจากมองเดียวกันหู้เดียวกันนาลา
ที่ขาดไม่ได้เลย ขอบคุณแม่มัดที่เป็นแม่ทั้งสองของเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าแม่มัดก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเราทั้งสองคน
ใช่ค่ะแมน
นะครับถ้าไม่มีแม่คนนี้เราก็คงไม่ได้มาไกลขนาดนี้
แมนถูกต้องค่ะ
ในโลกออนไลน์สินค้าออนไลน์เนาะ
ถูกต้องบอกเลยคนลุก
ว่าตอนนี้มีโค้ช
งั้นเราต้องขอบคุณค่ะไปใหม่พัชรีหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะอะขอบคุณค่ะอะขอบคุณค่ะอะขอบคุณค่ะ
อุ้ยอยากขอบคุณอีกเบิดสอดแจง
เออดีแล้วละ
โอเคทุกคนขอบคุณมาก
หัวเอือดแล้ว
ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สัวสัว
ขอบคุณครับ
อาบันนี้ให้ฝรั่งหน่อยไปพักผ่อนก็บันนี้ช่วงต่อไปบันนี้เตยยาวยังเดี๋ยวครับพี่น้องกับโตเกียวเตยลาครับ